ไปรอดไป พรุ่งนี้หวยออก บอกหวยหน่อยดิไป ขึ้นไป สามตัวก็ได้สองตัวก็ได้ ขึ้นไปไปไป ไปเร็ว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 พรุ่งนี้หวยออกอ้าว เคลียร์หน่อยดิสามตัวเลยสามตัวบนเลย ตัวไหน อ้าวปิดขี้เกียจอีก อ้าวเก้าเก้า <laughs> อ้าวเร็วเร็วเร็ว หวยออกตัวไหน
จิกไปตรงนั้นแหละ
อืมที่เครื่องหมายหารน่ะ
โอ้โหเก้าสามตัวก็เอาแล้ว
<laughs> อืมตองเก้า
ก็เก้าเก้า
เอาใหม่เอาใหม่เลขนี้มันจะออกได้ยังไงวะ
เออนี่แหละเขาให้แล้วนี่ ซื้อกลับไปกลับมาเซียนหวยเขาไม่ต้องมานั่นหรอก
หกเก้าเหรอ
ตองเก้าเคยมีไหมล่ะ สามเก้า เก้าเก้าสามเก้า
มันจะว่าซุกอะไรวะ
อืม
บอกหวยเอาดูดิดูดูมันซุกดิ
นะถูกถูก อืม
ดูมันอยากซุกอ่ะ
เอ้ยเลขถูกแล้วนี่พ่อเลขนี่แหละเอา
เอาเอาไป
ไปซูมดูเลขใกล้ๆหน่อย
ก็เห็นอยู่นี่มันเห็นอยู่เก้าเก้านะ
เออ
เก้าสามตัวนะ
เออ เลือกเอาวะทีนี้คนซื้อเขาก็ซื้อเขาก็ดูอยู่
อืม ดูมันจิกมือเนี่ย
อืม
เอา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 เข้าไปเอา เอา เออเอา จิกมือเอาทางนี้
โอ้เก้าเก้าเลขงามเด้นี่สามเก้า
เอาพรุ่งนี้หวยออกเร็วๆเคลียร์เร็วๆขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเออ เอา สามตัวสามตัวเร็วๆสามตัวสามตัว โอ้ยโอ้ไปจิกอะไรข้างบนอีก ไม่ได้ทักทีอ่ะสามตัว
เอาก็เก้าเก้านั่นไงจะมาได้อะไรสามตัวอะไรอีก
จะกินไม่ได้
โอ้
โอ้โหขี้ใส่นี่เต็มเต็ม หกเก้าเก้าเก้าหก เอาลองดูนะงวดนี้ลองดู
อืมขี่ใส่ด้วย
สุดท้ายได้ขี้ใส่ด้วย โทรศัพท์ ไอ้หลอดมึงขี้ใส่โทรศัพท์
ขี่ใส่เลขใส่หัวจีออก
เก้าหก หกเก้า
ว่านี่ค่ะ
จ้ะ นะลองดูแล้วกันงวดนี้
เออหกเก้าเก้าล่างเก้าหกนะ
หกเก้าเก้าเออ ล่างเก้าหก อืม ถ้าไม่ออกนะ
โดนถอนขน โดนลาบแน่
ถ้าไม่ออกนะ โดนแน่ อ่ะไปลองดูครับเซียนหวยทั้งหลาย
อืม
ซื้อพอได้ฟังนะอย่าไปซื้อเยอะ
แสนรู้
อืม นกกระจอกแสนรู้